สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Entertainment Update Weekend นะคะ ในวันนี้วันเสาร์ค่ะ เราก็รวบรวมข่าวบันเทิงที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นะคะ มาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ PS ค่ะ
แล้วก็อยู่กับเก่งด้วยนะครับสำหรับละครเวทีฟอร์มยักษ์อย่างสี่แผ่นดิน The Musical นะฮะได้เปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับซึ่งเป็นละครเวทีซึ่งเป็นการ ถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะผ่านยุคสมัยถึง4รัชกาลด้วยกันนะฮะโดยตัวละครที่สำคัญที่สุดก็คือแม่พลอยนั่นเองนะฮะซึ่ง
ใช่ค่ะ อืม
ก็มีตั้งแต่ช่วงยุคที่ยังเด็กนะฮะแล้วก็โตขึ้นมาเป็นสาวแล้วก็สู่ในช่วงตอนปลายนะครับซึ่ง
อืม
ผ่านนักแสดงหลายท่านนะครับหนึ่งในนักแสดงที่มาถ่ายทอดเรื่องราวนั้นนะฮะก็คือพี่นกสินใจนั่นเองนะครับซึ่ง
อืมใช่ค่ะ
เราอยากจะทราบนะครับว่าพี่นกเนี่ยมีความรู้สึกเกี่ยวกับตัวละครนี้ยังไงและเรื่องของสี่แผ่นดินนี้การแสดงเป็นอย่างไรครับลองไปฟังกันดูครับผม
ค่ะ
ใช่แล้วนะสำหรับละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นี้นะฮะจะเปิดการแสดงในวันที่
ค่ะ
19 ตุลาคมนะครับย้ำกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะและสามารถจองบัตรกันได้แล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะแล้วก็สำหรับนักเรียนและนักศึกษาเนี่ยสามารถซื้อบัตรได้ในราคาพิเศษด้วยนะครับกับโครงการ SCB Student Ticket นะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 026422400-5 ครับผม
ค่ะ และเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดค่ะ กับคอนเสิร์ตเบิร์ดอาสาสนุก Encore Plus นะคะ Too Much So Much Very Much นะคะ ก็ได้ระเบิดความมันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้ไปเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ไปชมเลยค่ะ นี่นะคะก็ขนความสนุกมากันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาแดนเซอร์ที่แบบคับคั่งแน่นเวทีมากๆ รวมทั้งแขกรับเชิญด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าในโอกาสหน้าถ้าเกิดเขาทำเทปVCD
ครับ
หรือ DVD บันทึกเทปคอนเสิร์ตนี้ออกมาเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาบอกกันแล้วกันนะคะ
และสำหรับช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับภาพงานแถลงข่าวถึง2คอนเสิร์ตด้วยกันนะฮะกับ10 ปีไทเทเนียมครับแล้วก็ All About Mouse and Dang ช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะครับช่วงนี้ครับขอเริ่มกันที่คอนเสิร์ตใหญ่นะฮะพร้อมแล้วครับสำหรับ10
ค่ะ
ปีสำหรับไทเทเนียมนี้นะฮะซึ่งคอนเสิร์ตนี้เนี่ย3หนุ่มเนี่ยจะขนใครมาเป็น
แขกรับเชิญ
ดารารับเชิญบ้างนะฮะยังไงต้องไปลองติดตามชมกันครับ คอนเสิร์ต 10 ปีไทเทเนียมนี้ฮะจะมีขึ้นในวันที่ 29 ตุลาคมนี้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรครับสามารถหาซื้อหาจองกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
ค่ะ ค่ะ มากันต่อที่เรื่องราวของคอนเสิร์ตนะคะ คู่นี้เขาเป็นคู่ซีรุ่นใหญ่เลยนะคะ อย่างแม่แดงแล้วก็แม่เมานั่นเองค่ะ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า All About Mouse and Dang นั่นเองค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะคะ เขาจะมาสร้างความฮาแล้วก็เสียงเพลงและลีลาเฉพาะตัวของเขาเลยค่ะ จะเป็นยังไงเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ นี้นะคะสำหรับคอนเสิร์ต All About Mouse and Dang นะคะ จะเปิดทำการแสดงในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้ค่ะ เพียงแค่ 2 รอบการแสดงเท่านั้นนะคะ ก็คือเวลาบ่าย 2 โมงและ 1 ทุ่มค่ะ ณ ศาลาเฉลิมกรุงนั่นเองนะคะ สามารถจองบัตรได้ที่ศาลาเฉลิมกรุงเลยค่ะหรือว่าไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ได้เช่นกันค่ะ
ครับ และสำหรับแฟนคลับของน้องกันเดอะสตาร์นะฮะเตรียมซ้อมร้องซ้อมเต้นนะฮะแล้วก็ไปมันกับน้องกันที่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของน้องกันนะฮะคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้นะครับจะมีแขกรับเชิญเนี่ยมาเป็นใครบ้างครับลองไปติดตามชมกันครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของกันนี้นะฮะจะมีขึ้นในวันที่ 24 กันยายนนี้นะครับที่พารากอนฮอลล์สยามพารากอนนะฮะซึ่งใครยังไม่มีบัตรนะฮะสามารถหาซื้อได้ที่เดิมครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าคุณผู้ชมจะได้ติดตามกับภาพบรรยากาศพิธีบวงสรวงละครถึง2เรื่องด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นรักประกาศิตนะคะแล้วก็สามสาวเจ้าเสน่ห์ค่ะหลังโฆษณาค่ะ กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะคะในช่วงนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวของละครนะคะซึ่งเคยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอดีตเนี่ยเขานำกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งนะคะกับละครเรื่องรักประกาศิตนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องนี้และในเวอร์ชันนี้นะคะได้คู่พระนางที่มาคู่กันครั้งแรกอย่างคุณป๋อณัฐวุฒิแล้วก็คุณแอฟทักษอรนั่นเองค่ะและนอกจากคู่พระนางคู่นี้แล้วนะคะยังมีนักแสดงท่านใดบ้างนะคะคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ นี่นะคะก็ติดตามนะคะความรักโรแมนติกนะคะในแบบฉบับของภูชิตนริศราในเวอร์ชั่นคุณป๋อแล้วก็คุณแอฟนั่นเองนะคะจะเป็นยังไงก็มาติดตามความคืบหน้ากันได้ใน Entertainment Update ค่ะ
ต่อที่ภาพบรรยากาศงานบวงสรวงละครเรื่องสามสาวเจ้าเสน่ห์นะฮะซึ่งได้นักแสดงสาวสวยถึง 3 คนนะฮะมาร่วมแสดงด้วยกันคือตองพระละไมนะฮะวีเจวุ้นเส้นนะฮะแล้วก็โบวี่ธมาครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะบรรยากาศวันงานจะเป็นยังไงครับลองไปชมกันครับนะคอยติดตามชมกันได้นะฮะสำหรับสามสาวนะฮะในละครสามสาวเจ้าเสน่ห์นะฮะซึ่งจะ
ค่ะ ค่ะ
on air ในวันที่ 1 กันยายนนี้แล้วนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับผม
ค่ะและสำหรับคุณสาวๆนะคะที่อยากจะมีผิวเนียนสวยนะคะสกาแคร์เพอร์เฟคค่ะให้ผิวคุณพร้อมสวยด้วยคุณค่าบริสุทธิ์จาก Rosehip Oil ค่ะซึ่ง balance อย่างลงตัวกับ Q10 ค่ะช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวให้ดูเนียนใสอย่างมีสุขภาพมากขึ้นพร้อมทั้งปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย SPF 50 ค่ะสกาแคร์เพอร์เฟคให้ผิวเนียนใสบอกความสวยค่ะ
ครับช่วงนี้ครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพบกับป๋อณัฐวุฒินะฮะได้ฤกษ์แต่งงานแล้วนะฮะแล้วก็วีเจวุ้นเส้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยบอกกันแล้วนะฮะว่าติดคุณชาคริตมากเกินไปนะฮะแล้วก็คุณเมย์พิชญ์นาฏครับรับว่ามีหนุ่มมาจีบนะฮะแต่ว่าต้องเลือกนิดนึงครับช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
อืม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Entertainment Update Weekend นะครับช่วงนี้ครับผมขอเริ่มกันที่ข่าวดีก่อนนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรอรุ้นรอคาดหวังกันอยู่นะฮะสำหรับฤกษ์งานแต่งงานของพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีครับอย่างคุณป๋อณัฐวุฒินะฮะแล้วก็นางร้ายสาวสวยนะฮะอย่างพี่เอ๋พรทิพย์นั่นเองครับซึ่งเมื่อหลายวันก่อนครับพี่ป๋อได้ออกมาพูดแล้วนะฮะว่าได้ฤกษ์แต่งงานแล้วนะฮะแต่ว่าจะเป็นวันไหนเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็ธีมการแต่งงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับลองไปฟังกันดูครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พี่ป๋อนะฮะก็บอกว่าฤกษ์การแต่งงานนะมีหลายฤกษ์นะฮะในช่วงปีหน้านะครับแล้วก็ธีมการแต่งงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันอีกทีนึงครับแต่ว่าแน่นอนว่าจะแต่งแน่นอนในปีหน้านี้นะฮะยังไงก็ฝากทุกคนคอยเชียร์ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้ามีความ
ค่ะ อืม ค่ะ
Update เมื่อไหร่เนี่ย Entertainment Update ไม่พลาดที่จะนำมา Update ให้ทุกคนทราบแน่นอนครับ
ค่ะยังไงก็เอาใจช่วยให้ได้ฤกษ์ที่ดีที่สุดแล้วกันนะคะมากันต่อค่ะที่สาวคนนี้ค่ะสาววุ้นเส้นวิริฒิพานั่นเองนะคะหลังจากที่ได้เปิดตัวว่าคบหาดูใจกับคุณชาคริตแล้วเนี่ยเพื่อนๆของเธอเนี่ยก็บอกว่าไม่มีเวลาให้เพื่อนเลยเพื่อนๆก็เลยน้อยใจนะคะเรื่องนี้ไปให้สาววุ้นเส้นเขาเคลียร์ดีกว่าค่ะ
สำหรับเรื่องราวของความรักนะฮะพี่เมย์ก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่รีบร้อนนะฮะแล้วก็ถ้าต่อจากนี้ไปนะครับถ้าไม่ชัวร์จริงๆนะฮะคำว่าแฟนเนี่ยไม่มีหลุดออกมาจากปากเมย์แน่นอนครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟค่ะแต่ว่ากลัวที่จะอ้วนเนี่ยนะคะก็ขอแนะนำค่ะ Pure Coffee ค่ะซึ่งมีคุณสมบัติช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันนะคะควบคุมน้ำตาลในเลือดค่ะและระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยค่ะลดความอยากอาหารและป้องกันไม่ให้น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมันค่ะช่วยทำให้รูปร่างกระชับนะคะอยากเพรียวดื่ม Pure Coffee 5 บาทได้เลยค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Pure Coffee ด้วยนะฮะ และถ้าคุณผู้ชมครับต้องการจะแนะนำติชมหรือว่าตอบคำถามกับทางรายการนะฮะสามารถ
ค่ะ
SMS มาได้นะครับที่ 4242830 นะครับหรือว่าจะเข้ามาเมนใน Facebook ของเราก็ได้นะฮะที่
ใช่ค่ะ
www.facebook.com/loveactschannel ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยมิวสิกวิดีโอค่ะประกอบละครเรื่องนางสาวจำแลงรักนะคะในเพลงถ้าไม่รักกันฉันจะไปจากน้องโน้ตเดอะสตาร์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ